โอ้โห โอ้ my god ระวังโอ้โอ้ เบาเบา
ครับใส่
โอ้
ช่วยกันช่วยกัน
มือนี้เป็นเกียรติครับ พี่น้องทั้งเยอรมันมาดึงวาวให้ครับพี่น้องวาวใหญ่กุดใหญ่ของพี่แอด
โอ้ยมือแดงเลย
โอ้โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอดอุ้ย
เดี๋ยวสิบินขามเยอรมันเลยว่ะจ๊ะ สุดยอดป่ะครับ
เที่ยวหน้าไม่ต้องนั่งเครื่องแล้ว
พูดครับเบิ้งด้วยครับเอ้าเอ้าเฮ้ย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 2 เมตร 60ครับ ว่าวแอกลำนี้
Bye bye.
โอ้ลีลาอีกสีลงกับบ่ยอมลง
No Germany, baby.
เกียรติเป็นเกียรติแห้ง มือนี้ให้ พี่น้องทางเยอรมันมาปล่อยวาวให้ด้วยครับพี่น้องเอ้ย
Bye bye.
โอ้ พ่ออะไรแม่นบ่ได้บ่เราจับได้บ่ อุ้ยคลาสสิกสุดๆแล้ว บรรยากาศแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว
เทียบถอยหลังไปเลยเทียบถอยมาหาเราอยู่เนี่ยถอยมาหาเรา
โอ้ย
อู้สั่นครับเบาก็ได้
ขนาดอันนั้นสาวาวโลกยังมีอันนั้นเนาะ
อุ้ยเบาก็สั่นครับ
2 เมตร 60
ไหวบ่
Germany.
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
ไหวอยู่บ่นวด
National Hymn Germany.
หืมเป็นยังไง
อีสานอีสานที่มันสิบ่ลงนี่บ่
โอ้ยว่าสั่นครับสั่นเนี่ยครับบาน
มึงคงต้องถอยไปนำผู้ได้นำบ่ เพราะว่า บ่อันมันบ่ลงตรงหัวบ่
เอาป๋าสาวสองเลยสองเสร็จแล้วเนี่ยป๋า
ซอยกันแน่ซอยแน่เอา
บัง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 
อย่าเสี่ยงกับมันนะ
อุ้ยใส่ไงพี่น้องผมใส่โคตรร้าย
เอา
ป๋าละป๋าป๋าไปละป๋า
แม่ไปจังได
เอา
เกณฑ์บ้านเมืองบ่ได้เบาลงเบาลง
วาวใหญ่
เอ้า
ลงมาให้ได้
ตอนนี้เรากำลังเป่าดนตรีบรรเลง
music ไปเรื่อยๆเด้อ
มีความสุขเด้เด็ดเป่าศาสตร์นี่ผู้ว่าเป่าเพลงให้ฟัง
music อย่าเป่าจบเด้อไปเรื่อย
มาจากเยอรมนี มาเป่าเพลงให้ฟังก็ได้บนธรรมดาได้พี่น้องฟังธรรมดาธรรมดาได้พุ่นอ่ะ
ซอยกันเอา
FC มาเป่ากันให้กำลังใจอยู่
ออกเด้อตันเลย
ๆมีเรื่องงัว
คือมาคือแน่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 นี่
เสียงเบากับเสียงธนูอันนี้กับเสียงเอ้าใส่กัน
เพลงนี่เพิ่นมากแห้งเพลงนี่จำได้
เพลงอัน
มันสิจับเข้าได้บ่ได้เบาเนี่ยมัน
บ่เอาอีสันออกก่อนบ่นั่นน่ะ
ปล่อยเหย้าโพด
ลมเช้าเอ๋ย
เอ้ย
ใจได้ ไหลไม่ใครเรือได้
ลมเจ้าขวา
พัดพา เกิด
เธอมาได้ไหม
ใจไหม
เออ
ลมลมเช้าผ่านพัด
โอ้ยรุ่นพี่น้องรุ่น
ลมลมบังบังบีเนาะ
เด้อ
บังบี
บังวี พัดเลยไป
คิดที่กูนบัง
โอ้ย
ไปเลยไปเลย
พี่น้องเบิ่ง หน้าตา
เอ้า FC ก็ดังเบิ่งหนาเลย
รุ่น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 
เอาสาวเบียร์สาวมันเอา
เอาอีสันคือบ่นี้เนาะอีสันก็ได้คือมายืนอยู่ตรงนี้เนาะ
สาวว่าวนี่เพิ่นมาสาวว่าว
นะครับ
คือมาอยู่ตรงหัวแต่ละนั่นน่ะ
ประมาณ60 เมตรสุดท้ายครับ
อุ้ย
60 เมตรสุดท้ายลุ้นครับลุ้น
ว้าวเอาเครื่องลงได้งามบ่
โอ้ย
สองคน
เอาบ่ดู
ยินบ่
เสี้ยนสองเสี้ยนเอาว่าวลงแบบใดนี่
เบิ่งเอา ว่าวแอกยักษ์
มันอยู่นี่วะ
บ่เป็นหยัง
สองคนสองคนซอยกันครับ
ตาย
อุ้ยนิ่ง
เสียให้อีดอก ตัวละ2,000นึง
เอา มีด่านอยู่3ตัวครับตอนนี้เริ่มวิทย์แล้วยังอยู่2ตัว เอา รุ่นครับพี่น้องรุ่นเบิ้ง
เขาก็ไปเดี๋ยวบ่จะดอก เอาเบิ่ง
จะลงจอดได้ไหม ลุ้นกัน
อุ้ย
ลุ้นกันพี่น้อง
ต้นจุฬาแม่ลบ
อู้ โอ้โห เฮ้ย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  อุ้ย ธนูกับสองสันเลยครับพี่น้อง เอา
20 เมตร
ลุ้นครับลุ้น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 
เจ้าบัง สาวบังสาว
ลุ้นเลยลุ้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามันมา
โอ้
พ่อหัวไปท้ายหัวแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้
สวยงามสวยงาม
สุดยอดครับสุดยอด ว่าวแอกยักษ์ของพี่แอด2 เมตร 60ครับ ถือว่าโล่งจอด บ่เป็นหยังครับซ้ำนี่บ่มีหยังเสียหาย
อยู่นิดนึง
เออ ได้อยู่ได้อยู่เอาเอาเอาโอ้ย สุดยอดครับ มือนี้พี่น้องทั้งเยอรมัน มาเล่นน้ำครับเพราะธรรมดาเลยครับเป็นเกียรติ ตอนลงกับ เป่าอีหยังแหละให้ฟังน้ำหอมโอ้ยจะเป็นคักหลายพี่น้องเอ้ย
FC ทางเยอรมัน
คักคักคักเบิ่งที่ครับบ่ลงมานี่บ่ได้หน่อยๆได้ว่าวดวงนี่ โอ้
FC ทางเยอรมันเพิ่นเห็นก็เลยตามมาดูครับ เพิ่นเห็นในคลิปเพิ่นใส่
แมนแมนแมน
2 เมตร
2 เมตร 60โอ้ยคักคักคัก เอาไปไปพี่แอดไป แก่เนาะแก่เข้าเนาะ